はい、こんにちは、YUWADEEです。สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ตอนนี้ซากุระบานแล้วนะคะ ซากุระบานแล้วค่ะ สวยมากเลย ดูสิคะ เยอะมาก ดูดอกไม้ค่ะ ดอกซากุระค่ะ はい、皆さんこんにちは、YUWADEEです。今日は桜に見来ました。もう今年すごい綺麗咲いてますね。後楽園、須山の後楽の近いのところですね。はい。後楽はちょっと人が多いから行かないですね、YUWADEEは。 <laughs> だからちょっと今近いところに桜がいっぱい咲いてきますから、だから遊びに来ました。すごい綺麗。ピンク入って、これ川ありますよ。本殿ですね。川があります。綺麗ですね。桜が結構風が出てちょっとまあちょっと落ちてるんですね。昨日雨降ってるからね。ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงคะซากุระญี่ปุ่นบานแล้วค่ะ บานมากสวยมากเห็นไหมคะ เยอะมากเลย เห็นไหมคะ ตอนนี้ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้ดูที่ YouTube เลยค่ะ ดูที่ช่องนี้เลยนะคะ <laughs> มาค่ะ พาเที่ยวดูซากุระญี่ปุ่นสวยๆ นี่ดอกมันเริ่มร่วงแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกดอกก็เริ่มร่วง แต่ที่มาดูนี้กันเห็นไหมคะ มันจะมีน้ำแล้วตอนเขาเริ่มร่วงแล้วค่ะ เห็นไหม เริ่มร่วงแล้วลอยน้ำสวยค่ะ เขาเริ่มร่วงแล้วเห็นไหม นี่นี่นี่กิ่งต้นใหญ่มาก สวยมาก ปีมีละครั้งค่ะ ปีละครั้งค่ะ ดอกซากุระ เห็นไหมคะข้างบนสวยออกดอกเต็มเลยซากุระดีอย่างนะคะ ดอกคือเขาไม่มีใบ เขามีแต่ดอก สวยมาก งามค่ะ สวยจริงๆ ให้綺麗でしょうみんな。こんな今時期ですね、桜。こんな感じですね。遠いまで全部桜ですよ。綺麗。はい。綺麗綺麗สวยไหมทุกคน ตอนนี้ซากุระกำลังบานค่ะ เป็นฤดูค่ะ ก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นอากาศร้อน ถ้าซากุระบานนี่ก็หมายถึงว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ คือใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เดี๋ยวพอสิ้นดอกเขาแล้วก็จะเป็นใบเขาออกค่ะ ตอนนี้ก็ใบเขาก็เริ่มแตกเห็นไหมคะใบ เห็นไหมใบเขาจะเริ่มแตกก็จะเป็นใบไม้เปลี่ยนสี ก็จะเป็นใบไม้เขียวอ่อนๆสวยค่ะ ก็อากาศร้อนเนาะบ้านเราก็คงจะร้อนนะคะ ประมาณนี้ก็ถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณเดือนอะไร เดือน3ก็เป็นว่าเดือน4ไทยใช่ไหมคะเดือน4ไทยนี่ก็เป็นอะไรอะที่ร้อนใช่ไหม40กว่าองศา30กว่าองศา ทุกคนสู้ๆนะคะ ดูซากุระเอาค่ะ อยู่ญี่ปุ่นค่ะ นี่อยู่ญี่ปุ่น ดอกซากุระกำลังบานสวยมาก เป็นดอกไม้ประจำชาติคนญี่ปุ่นนะคะ เห็นไหมเขาออกทุกที่เขาออกทุกที่ หมายถึงว่าถ้าซากุระมันหมดนี่ก็หมายถึงว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิพอใบไม้ผลิปุ๊บก็จะเป็นร้อนแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีช่วงซัมเมอร์นะคะ เป็นหน้าร้อน ก็เดือน5ก็จะเป็นช่วงหยุดซัมเมอร์ยาวอาทิตย์หนึ่งญี่ปุ่นเขาจะมีซัมเมอร์ทุกอาทิตย์ทุกปีนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเที่ยวดอกชมดอกไม้ดอกซากุระ แต่ช่วงนี้มีโควิดเขาก็จะไม่เปิดนะคะ ก็จะไม่เปิดแล้วก็จะแอบแอบดูเอา เห็นไหมสวยไหมดอกซากุระสวยมากเลยเนาะคิดถึงคนไทยทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ อากาศร้อนอย่าเครียดตามอากาศนะคะ เห็นดูข่าวเมืองไทยเราก็เครียดตาม <laughs> เนาะคนเนาะฆ่ากันตาย ครอบครัวฆ่ากันตาย อะไรนี่เห็นข่าวบ่อยๆ แล้วรู้สึกจะสะเทือนใจจังเลยอะรู้คนไม่มีเงินนะเราก็เคยไม่มีเงินมาก่อนเนาะพอไม่มีเงินปุ๊บ ความเครียดมันก็เข้ามา มันมีปัญหาถาโถม คือไม่มีจ่ายนู่นจ่ายนี่คนมีเงินเขาก็มีจ่ายนู่นจ่ายนี่เขาก็ไม่ต้องเครียดอะไรมาก มีข้าวกินมีอะไร แต่คนที่เขาว่า คือเขาไม่มีข้าวกินเนาะก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่เราก็ต้องช่วยกันทำมาหากินเนาะสู้กันต่อไป คนอยู่ก็สู้กันต่อไป ก็อย่าทำร้ายครอบครัวกันเลยค่ะ รักกันไว้เยอะๆเนาะคนไทยเนาะพี่เดี๋ยวนี้ดูข่าวก็เนาะครอบครัวผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวอะไรกันก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยเนาะแต่อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีหรอกค่ะข่าวแบบนั้นเนาะโอเคอย่ามาดูดอกไม้สวยๆไม่อยากคุยเรื่องเครียด <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ ยังไงก็นะคะ ดูดอกซากุระแล้วใจเย็นๆกันค่ะはいここですね。今日は一日に月曜日休みだから桜見に来ました。綺麗な桜。もうこれから涼しい秋に、何秋ですね。後で暑いなるな、夏が来るですね。はい、みんな元気で楽しみ頑張りましょう。 <laughs> はい。今のタイの話ね、今毎日ニュース見て、タイの今の暑いんですよ。すごい、毎日35、6度で40度くらいですね。で、毎日いろいろ問題があってな、仕事がない、お金がない、家族がクロスでいろいろあって、もうなんかニュース見てしんどいだけど、はい。まあ、みんなでいろいろがありますから、私もいろいろありますよ。 <laughs> で、頑張ります。今日は桜見に行って、ここまでですね。みんな桜に楽しみてください。はい、ここまででまた会いましょうね。みんな大好きですよ。ぜひみんな見てくださいね。綺麗桜でしょう。涼しいで。 <laughs> はい、また会いましょう。今日はここまで。ありがとうございます。また。はい、さあ、またね。はい、バイバイ。皆さん一日お疲れ様です。